เวลาตัดเล็บแล้วเป็นแผลเป็นสาเหตุของการถูกตัดนิ้ว
ติดเชื้อ ดูแลเล็บนี่แปลว่าอะไรคะ ไม่ได้ไปทำเล็บสวยๆเหมือนเวลาเราไปทำเล็บเหมือนอย่างนี้ไปทาเล็บไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ก็ ไม่ใช่ค่ะ เป็นเรื่องของการรักษาเล็บ เล็บงุ้ม เล็บหนา เล็บขบ
ผู้หญิงไปแตะตัวพระสงฆ์ไม่ได้ แล้วทำไมป้าจูถึงไปตัดเล็บให้พระสงฆ์ได้
อ๋อในกรณีที่เวลาเราออกจิตอาสาแบบนั้น เราจะใส่ยูนิฟอร์มเราจะติดสถาบันที่ปกว่าเราคือพยาบาล
อ๋อ ขออนุญาตถามก่อนป้าจุอายุเท่าไหร่คะ60หรือยัง
69 แล้วค่ะ
69ก็แสดงว่าเกษียณแล้ว
เกษียณแล้วค่ะ
เกษียณมา9 ปีเมื่อก่อนทำอะไรคะ
9 ปี เป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะก็ทำงานจนถึงอายุ
อ๋อ
60 ก็เกษียณปี
ค่ะ
57 ปกติเป็นพยาบาลผู้ชำนาญการเรื่องเล็บและเท้านะคะ ดูแลเล็บแล้วก็อยู่ในศูนย์เบาหวาน
ดูแลเล็บนี่แปลว่าอะไรคะ ไม่ได้ไปทำเล็บสวยๆเหมือนเวลาเราไปทำเล็บเหมือนอย่างนี้ไปทาเล็บไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ก็ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เรื่องของการรักษาเล็บ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
เล็บงุ้ม เล็บหนา เล็บขบ เล็บม้วน เล็บอะไรอ่ะ คือคนไข้ที่จะมาคลินิกเล็บทุกคนก็จะได้รับการตรวจจากแพทย์แล้วส่งมายังคลินิกเล็บอะค่ะ
แล้วส่วนใหญ่คนที่มีปัญหาเล็บแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นคนสูงอายุไหมหรือว่ามีทุกกลุ่มมีทุกอายุ
ที่เห็นมากๆก็คือผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่ทำให้มีคลินิกเล็บเนี่ย เพราะว่ามันสำคัญต่อคนไข้ 3 ประเภท
มีอะไรบ้างคะ
ประเภทที่ 1 คือผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะเพราะว่าส่วนมากอะเวลาตัดเล็บแล้วเป็นแผลอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยทำให้ติดเชื้อ
อ๋อ เออใช่เพราะคนเป็นเบาหวานจะเป็นแผลง่ายใช่ไหม
แล้วทำให้เป็นสาเหตุของการถูกตัดนิ้วนะ
ติดเชื้อ อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าบางทีติดเชื้อแล้วน้ำตาลสูงด้วยอะค่ะก็เลย
ก็ต้องตัดนิ้วออก 2
สูญ อย่างที่2 ก็คือคนที่รับประทานยาละลายริ่มเลือดเพราะฉะนั้นเวลาตัดเล็บแล้วเป็นแผลมันก็ทำให้เลือดออกไม่หยุด
ค่ะ
กลุ่มที่3ก็คือคนไข้ที่มีหลอดเลือดส่วนปลายเท้าตีบ เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงถึงส่วนปลายเท้า ไม่ได้ใช่
ไม่เพียงพอแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ
แล้วก็เวลาเป็นแผลแล้วก็ทำให้เป็นสาเหตุของการถูกตัดนิ้วได้
อ๋อคือหมายความว่าถ้าไม่รักษาตั้งแต่เริ่มต้นก็คือจะถูกตัดนิ้วได้
คือมีปัญหาก็ต้องพบหมอเดี๋ยวหมอเขาส่งมาเองอะ
หมอส่งมาเองทีนี้กลับมาที่กลุ่มของป้าจุที่ดูแลเรื่องเล็บเนี่ยนะคะส่วนใหญ่คือมีคนแจ้งความประสงค์มาแล้วเราไปทำหรือว่าเราลงไปตามชุมชนเองคือเรารู้ได้ยังไงคะ
ในส่วนที่ทำเมนหลักอะทำกับพระ
อ๋อพระสงฆ์ในตามวัดนี่นะคะ
ใช่ไหม ใช่
ไม่คิดว่าจะมีโครงการจิตอาสาแบบนี้แล้วก็ขอขอบคุณโมทนา คนที่จะทำเช่นนี้ได้ต้องมีจิตใจสูงแล้วก็มีความเสียสละไม่รังเกียจ
เมื่อก่อนก็ไม่คิดว่าเป็นปัญหานะแต่ว่าพอป้าจุได้อธิบายอะไร รู้ว่ามันมีปัญหาเพราะว่าหลายๆรูป เป็น เบาหวานด้วย
ทีนี้เราเป็นผู้หญิงอ่ะอยู่ดีๆคือเหมือนกับวัฒนธรรมไทยเราผู้หญิงไปแตะตัวพระสงฆ์ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
แล้วทำไมป้าจูถึงไปตัดเล็บให้พระสงฆ์ได้
อ๋อในกรณีที่เวลาเราออกจิตอาสาแบบนั้นเราจะใส่ยูนิฟอร์
อ๋อ
มเราจะติดสถาบันที่ปกว่าเราคือพยาบาลเพราะฉะนั้นอย่างน้องต้นเวลานั้นอาจจะเป็นคนช่วย
ค่ะ
circulate แต่น้องต้นเนี่ยไม่สามารถถูกเนื้อต้องตัวพระ
เพราะไม่มียูนิฟอร์ม
ใช่
แสดงว่าเดี๋ยวนะคะถ้าเกิดผู้สูงวัยที่ดูอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะสงสัยก็คือถ้าเราอยู่ในยูนิฟอร์มหรือว่าอยู่ในเครื่องแบบเราก็สามารถที่จะจับต้องหรือว่าโดนตัวได้ถูกไหมคะก็เหมือนกับเวลาที่พระสงฆ์เข้าโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่พยาบาลก็สามารถ
ให้การพยาบาลได้
ให้การพยาบาลได้เนาะอันนี้มันเป็นวิชาชีพอันนี้ทำมากี่ปีแล้วคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เริ่มตั้งแต่ปี62 63 64 65
เท่าที่ทำมาเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงคะเขา happy ไหม
ก็ บอกท่านถามน้องต้นเนี่ยบอกท่านว่าเดี๋ยวปีหน้าวันที่13มาใหม่นะคะท่านบอกว่าทำไมนานจัง
อ๋ออันนี้คือไม่เสียค่าใช้จ่าย
ไม่เสีย
ถ้ามีคนดูอยู่แล้วชุมชนอื่นน่ะหรือว่าวัดอื่นเขาอยากจะติดต่ออยากจะให้ไปให้บริการอันนี้ได้ไหมหรือว่าเราบริการแค่คนในชุมชน
ได้ค่ะแต่ตอนนี้เนี่ย
อ๋อก็คือ ชุมชนอื่นก็ได้แจ้งความประสงค์มา
แต่มีข้อแม้
ไม่ มีข้อแม้มีข้อแม้อะไรคะ
คือ ต้องมารับ
อ๋อถ้าอยาก
แล้วต้องมาส่ง มารับมาส่งเพราะขับรถไม่เป็นแต่ค่าใช้จ่ายไม่มีเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายดีจังเลยค่ะ
เพราะว่าป้าจุ ซื้อเองหมด
เอ้าไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วอุปกรณ์อะไรต่างๆใครเป็นคนออกให้เราคะ
อ๋อก็ที่บ้านจะเปิดเป็นบ้านตัดเล็บสุขภาพเราก็จะได้
อ๋อ
ส่วนนั้นน่ะตัด
แต่อันนั้นคือร้านตัดเล็บเพื่อสุขภาพนี่คืออันนั้นคือเราเก็บเงิน
บ้านตัดเล็บ เก็บเงิน
อ๋อเอาเป็นว่าเก็บเงินจากคนรวยมาให้คน
ก็
อันนี้พูดถูกไหม
ถูกอ่ะก็ได้เงินส่วนนั้นน่ะ
อ๋อดีจัง
ไปซื้อเพราะว่าเวลาการตัดเล็บเราไม่ได้ตัดแบบทั่วไปเราตัดตามหลักการพยาบาลต้อง sterile technique ทุกอย่างก็
ต้องสะอาดใช่ไหมคะอ๋อ
ต้อง มี set dressing มีถุงมือ sterile มีเครื่องมือที่ผ่านการ autoclave แล้วอะไรเงี้ย
อุปกรณ์ก็คือจะต้องเขาเรียกอะไรนะ
เป็นเครื่องมือทางการแพทย์
คือตอนนี้พอไปทำแล้วคือคนในชุมชนก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดี
ก็เดี๋ยวนี้ในชุมชนก็รู้ว่า เราเป็นพยาบาลด้านนี้เวลาคนบางคนมีเป็นแผล หรือเล็บมีปัญหาเขาก็จะมาบอกแล้วเวลาเราก็จะไปตอนเวลาเลิกงาน
ก็ไปตามบ้านกับป้าจุตอนเย็นหลังจากป้ากลับมาจากทำงาน ไปตามบ้านกันเองเลยบางบ้านก็จะลูกๆเขาก็ดูแลกันเองนะ แต่บางบ้านเขาก็น่ารักเขาบอกเหรอโอ้ดีจังเลยเออไม่ต้องไปโรงพยาบาลเนอะอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนเนี่ยเขาเคยไปที่โรงพยาบาล แล้วค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ส่วนใหญ่เล็บของผู้สูงอายุเนี่ยค่ะเขาจะตัดเองไม่ได้ แล้วเขาก็จะมีปัญหาเล็บก็คือพอเล็บยาวปุ๊บเนี่ยมันจะม้วนเล็บเท้าอะนะคะ ส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหาค่ะ เราก็จะทำในแบบเดือนหรือ2เดือนนะคะถ้ามีโอกาส
เนื่องจากวันนี้เป็นวันสำคัญที่เราระลึกถึงพ่อหลวงเรา แล้วก็ปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่หนักหนานะสำหรับคนที่เขาประสบปัญหาอยู่นะครับก็ผมว่าดีมากครับ แล้วก็ อยากให้ทำทุกๆปี สูงวัยไม่ได้แปลว่าทำอะไรไม่ได้ สูงวัยสามารถทำอะไรก็ได้ ในศักยภาพที่ตัวเองมีอยู่อย่างกลุ่มของปะจุเนี่ยผมว่าเป็นสุดยอดเลยครับ
ปีนี้ปีที่2ค่ะ ปีที่แล้วพอดีป้าจูเขาแจ้งแล้วก็มาร่วมด้วย เป็นการรวมตัวที่แบบได้ใส่สัมพันธ์ด้วย
สำหรับป้าจูเนี่ยถือว่าคนรับราชการนะคะ พอเมื่ออายุ 60 ปีแล้วสิ่งที่อยากทำคือ การคืนกำไรให้สังคม
โอ้ยอันนี้เป็นความคิดที่ดีมาก
นะคะ แล้วตอนนี้คน 60 ปีแล้วอ่ะสิ่งที่ยึดถือคือ 5 อ
5 อ
5 อ
มีอะไรมั้งคะ
อาหาร
อืม
ออกกำลังกาย
ค่ะ
อารมณ์
อารม
อนามัย
ณ์สำคัญอนามัยความสะอาด
อดิเรก
อดิเรก
อดิเรกคำว่าอดิเรกของป้าจูคือเรื่องของการจิตอาสา
งานอดิเรก
แล้วชีวิตป้าจูเนี่ย ถือไว้3สิ่ง ทำงาน ทำบุญ
ทำงานทำบุญ
เที่ยว
เที่ยว
เที่ยวคือการชาร์จแบต
ฉัน
นะคะแล้วก็ไปทำบุญ
เห็นด้วย